สวัสดีเพื่อนๆคนรักบอนสีอีกครั้งครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับของ ช่องนายคัมภีร์บอนสีสุขนะครับ วันนี้มาพบกับเพื่อนๆครับ แล้วก็จะมีบอนสีมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ เช่นเคยนะครับ ช่องทางการติดต่อของสวนบอนสีสุขนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ ไลน์ แล้วก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ซึ่งใช้หมายเลขเดียวกันครับ คือ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ และก็ช่องทาง Facebook นะครับ ก็ อ่า Facebook เนี่ยเป็นชื่อภาษาไทยครับ ชื่อว่านายคัมภีร์บอนสีสุขนะครับ สามารถพิมพ์แล้วก็แอดเพื่อนได้เลยนะครับ และท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งผมได้ โทรสั่งผมได้นะครับ สั่งได้หรือขอเป็นเพื่อนใน ไลน์ แล้วก็ติดต่อกันได้เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยครับ พ่อค้า ต้องการขายมากครับ <laughs> นะครับ อ่า แล้วก็ค่า ค่าส่งนะครับ ค่าส่งต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ค่าส่งก็จะมีเรื่องของส่งแบบเหมาเหมานะครับ ค่าส่งแบบเหมาเหมา ถ้าเป็นแบบโอนเงินผมคิดเพียง ห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนี่ก็คิด หกสิบ บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก สิบ บาทนะครับ ก็ถ้ายังไงเพื่อนๆท่านใดที่ชอบบอนสีที่ผมจะ นำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะทักทายโทรสั่งหรือว่าแชทได้เลยนะครับ ส่วนต้นนี้เนี่ยเป็นบอนสีนะครับ ต้นแรกเลยนะครับ ที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆนะครับ ได้ตัดสินใจว่าจะเอากลับไปไว้ที่บ้านดีไหมนะ ต้นนี้เรียกว่าบอนสีจันฉายครับ เป็นไม้เดี๋ยวผมขออนุญาตนี่ครับ ความความกระถางเขาใหญ่นะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับ แล้วพุ่มเขาใหญ่มากนะครับ ถ้าใช้กล้อง เลนส์หนึ่งเนี่ยนะครับเลนส์ปกติก็จะ เต็มเฟรมนะครับนี่ครับ เต็มเฟรมอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> นี่ครับ แต่ถ้าเต็มเฟรมแบบนี้ก็จะเห็นเต็มตาดีเนาะอ่ะนะครับ ก็ใช้แบบอันนี้เลยครับ เป็นกอสใหญ่มากนะครับ แล้วก็นี่ครับดกมาก ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ กอนี้นะ แบ่งปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะต้นนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับโอ้แบบใหญ่มากนะครับ บอนสีจันฉายครับ ไม้เก่านะครับ ไม้เก่าไม้โบราณนะครับ สวยงามมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ นำบอนสีนะครับ ที่มีอยู่ตอนนี้ มา บอกเพื่อนๆทีละต้นนะครับ อาจจะมีการตัดต่อนะ เพื่อที่จะให้คลิปมันกระชับนะครับ เพราะว่าถ้ายืดเยื้อไปเนี่ย เดี๋ยวพวกเราก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะแบบโอ้แบบ นานเกินอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะพยายามที่จะกระชับและอาจจะมีการตัดต่อไปตัดต่อมาอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม ต้นต่อไปเลยครับ และต้นนี้นะครับณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์หน้าแบบโอ้โหแบบหน้าหน้า original ที่สวยมากนะสวยมากๆเลยนะครับต้นนี้หลอดใหม่ก็มาแล้วด้วยนะครับณเมืองนนท์ครับโอ้โห ถ้าไม่สวยต้นนี้ไม่สวยแล้วต้นไหนจะสวยนะ <laughs> ท่านใดที่ยังไม่มีนะและหรือมีแล้วสวยสู้ต้นนี้ไม่ได้นะอยากได้อีกก็ต้นนี้แบ่งปันที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรีบเลยนะรีบเลยนะครับท่านใดที่เห็นก่อน จองก่อนเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับณเมืองนนท์นะครับต้นนี้นะครับ และต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับบอนสีที่สวยมากนะครับ เพชรเจ็ดสีครับโอ้โหหลอดใหม่มาก็ยังด่างเลยนะหลอดที่เอ่อ หลอดนี้ก็สวยงามมากนะครับนี่ครับเพชรเจ็ดสีครับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีเพชรเจ็ดสีนะ แนะนำครับ สวยมากสวยมากนะตอนนี้แบ่งปันอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับนี่ครับโอ้โหเพชรเจ็ดสีสวยๆเลยครับ ต้นนี้เทพเทวฤทธิ์นะครับโอ้โหแบบต้นนี้ก็ ด่างสวยด่างคมมากนะครับเทพเทวฤทธิ์นะครับแบ่งปันอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเทพเทวฤทธิ์นะครับต้นนี้สวยมากนะครับสวยมากเดี๋ยวผมพาไปดูต้นแม่เขานะครับบางบางครั้งเห็นต้นลูกแล้ว อาจจะจินตนาการไปถึงต้นแม่ไม่ถูกนะผมจะพาไปดูครับเทพเทวฤทธิ์ใหญ่มากนะใหญ่มาก ถ้าเลี้ยงนานๆไปนะครับ นี่เลยครับเทพเทวฤทธิ์ นี่ครับ นี่คือต้น แม่ต้นที่ใหญ่เขานะครับนี่ครับเทพเทวฤทธิ์นะครับโอ้โหสวยงามใหญ่มากแข็งแรงด้วยนะนี่ครับเลี้ยงนอกตู้สบายๆนะครับสำหรับเทพเทวฤทธิ์นะครับ นี่ ถ้าสนใจก็ต้นนั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ และต้นนี้ก็บอนสีในตำนานอีกต้นหนึ่งครับ อสงไขยนะครับอสงไขยนะครับ ป้ายสวยมากนะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเขาจะกัดเป็นสีชมพูแบบสวยมากนะครับต้นนี้นะครับอสงไขยครับแบ่งปันที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอสงไขยครับ และนี่ก็เป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ของสวนเรานะครับออกสไตล์เปิดๆด่างๆอย่างนี้ครับเป็นไม้มีดแรกนะครับนี่ครับเปิดๆด่างๆแบบนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะนะครับ ผมแบ่งปันให้อยู่ที่กระถางละ สองร้อยบาทนะครับขอสองร้อยบาท มีดแรกนะมีดแรกนะครับ <laughs> ยังไม่ดังครับยังไม่มีชื่อแล้วก็ยังไม่ดังนะก็เลยแบ่งปันให้กระถางละสองร้อยบาทก่อนนะครับเนี่ยครับดูดูชัดๆเลยครับ นี่ครับ สวยนะครับสองร้อยบาทโอ้โหแบบท่านได้ไปก็ยังไม่มีใครมีครับก็มีแต่ที่สวนผมนี่แหละเพราะเป็นลูกไม้เนาะผ่า ผ่ามีดแรกนะครับ เอาไปสองร้อยบาทพอแบ่งปันกันครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะก็ มีหลายกระถางเลยนะครับ สามารถโทรมาแล้วก็ให้ผมนะครับกิ้งก้างบอกได้นะว่าจะเอากระถางไหนหรือให้ผมเลือกให้เลยก็ได้แต่ทุกต้นเหมือนกันหมดเลยครับก็จะสไตล์แบบเปลือกๆนะครับสีชมพูแล้วก็เปิดด่างนะครับนี่ครับเขาจะเปิดด่างแบบนี้จะเปิดด่างอย่างนี้ครับนี่ครับ เปิดด่างอย่างนี้นี่ครับนี่ครับยิ่งโตก็ยิ่งเปิดด่างสวยนะครับนี่ นะครับก็ สองร้อยเท่านั้นแหละ ลูกไม้มีดแรกนะจริงๆถ้าอยู่สวนใหญ่ๆอาจจะ ได้ ราคาเยอะราคาดีกว่านี้นะครับแต่ผมเปิดอยู่ที่สองร้อยแล้วกันนะลองดูซิว่าดังไหมนะถ้าเกิดว่าดัง ชอบกันเยอะก็เดี๋ยวมีดสองค่อยขยับราคาขึ้นนะครับเพราะว่าจะมีเพื่อนๆที่ได้ไปไม่ถึงสิบนะครับไม่ถึงสิบท่านนะครับ นี่ครับอ่ะมีดแรกครับมีดแรกใครไวใครได้นะครับสองร้อยบาทครับ กระบะนี้ครับเป็นบอนสีมณีจันทร์นะครับ นี่ครับมณีจันทร์นะครับ แบ่งปันกันที่ราคานะครับมณีจันทร์ตอนนี้กำลังดังเลยนะครับเป็นบอนสีดังมากนะครับแบ่งปันกันที่ราคาต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับบอนสีมณีจันทร์กำลังดังนะครับโอ้โหแบบว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะกระถางนี้ครับกระถางที่หนึ่ง ร้อยห้าสิบนะครับ นะครับกระถางที่สองนะครับกระถางนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เดี๋ยวเขาก็จะเปิดด่างนะครับด่างขาวด่างเหลืองเหมือนกันหมดนะนะครับเท่าที่เลี้ยงมานะครับตอนแรกอาจจะแบบว่ามีทรงยังด่างน้อยด่างอะไรมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะ มาเรื่อยๆครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้กระถางที่หนึ่งนะครับที่ด่างสุดเลยเนี่ยหนึ่งนะครับอันนี้สองนะครับมานี้สามแล้วก็อันนี้กระถางที่สี่ครับตอนนี้ยังอันนี้ยังไม่กัดยังยังไม่เปิดกัดสีนะแต่ก็ ฟอร์มจะด่างสวยเหมือนกันนะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ แบ่งปันกันราคาเบามากนะบอกบอกไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มณีจันทร์เนี่ยชาวจีนนะครับ คือเหมาไปหมดจะหมดประเทศเราอยู่แล้วนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ไม่ได้เอ่อเหมือนคุยโม้นะครับแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าในในกลุ่มที่เขาหาบอนส่งออกเนี่ยเขามีกลุ่มอยู่นะครับผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยแหละนะครับก็ กำลังหากันแต่เขาต้องการจำนวนครับต้องมีแบบเยอะๆสิบต้นยี่สิบต้นอะไรเงี้ยครับแต่ผมมีอยู่ไม่กี่ต้นเองนะเนี่ยอันนี้ก็มีประมาณ สามสี่ ต้นนะก็เลยเอามาแบ่งปันทางช่องดีกว่านะครับ ต้นนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกต้นครับท่านใดที่โทรก่อนอาจจะได้เลือกก่อนนะโทรที่หลังก็จะเหลือต้นที่ ที่หลังนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับใครไวใครได้นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมณีจันทร์ครับ มาต้นนี้ครับเป็นเพชรจอมทองนะครับเพชรจอมทองฟอร์มสวยมากเลยนะใบสวยฟอร์มสวยนะครับแบ่งปันกันที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเพชรจอมทองต้นนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยมากนะสวยมากเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นนี้ครับลูกไม้ด่างครับโอ้โหเขาเปิดด่างได้ ได้ด่างจัดจริงๆแล้วก็สวยงามมากนะครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับดูนี่ครับดูความด่างของเขานะอันนี้ใบใหม่ยังกางไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวถ้ากางเต็มที่ก็จะสวยประมาณอย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เหมือนจะมีอีกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูคล้ายๆที่ผมผ่าไว้นะนี่ครับอ่ามีต้นที่สองครับต้นที่สองนี่ก็ด่างอย่างสวยเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับ นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองนะครับ แล้วมีต้นที่สามด้วยนะนี่ครับอันนี้ต้นที่สามนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็กิ้งก้างนะครับโทรมาได้เลยนะครับทักแชทผมก็ได้นะครับ นะครับ มีสามกระถางครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ มาต้นนี้นะครับนี่ก็เป็นไม้ สวยงามนะครับในตำนานเลยเหมือนกันนะครับนี่ครับรัตนรุ่งเรืองครับคนเริ่มตามหากันแล้วเหมือนกันนะรัตนรุ่งเรืองนะครับ แบ่งปันกันที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับรัตนรุ่งเรืองด่างสวยๆอย่างนี้ครับ รัตนรุ่งเรืองต้นที่หนึ่งครับ รัตนรุ่งเรืองต้นที่สองครับโอ้โหต้นนี้จะด่างไปไหนนะครับรัตนรุ่งเรืองต้นที่สองครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ และรัตนรุ่งเรือง ต้นที่สามครับ นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับเดี๋ยวก็เปิดด่างนะครับผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจมีสามกระถางนะครับรัตนรุ่งเรืองนะนะครับหนึ่งสองสามครับ มากระบะนี้ครับเป็นบอนสีหลวงตาเมืองกับเงินแสนด่างนะครับนี่ครับ เงินแสนป้ายนะครับเงินแสนป้ายนะต้นนี้นะครับต้นที่หนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอ้ป้ายสวยมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาต้นนี้ต้นที่สองครับ สวยมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับ นี่ครับ ยังมีมาต้นนี้ต้นที่สามครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แต่ต้นนี้ครับใหญ่เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับนี่ครับป้ายสวยๆเลยนะครับ และนี่ครับหลวงตาเมืองครับหลวงตาเมืองนะครับสวยงามมากนะสวยมากแดงแป๊ดชมพูเลยชมพูเข้มๆแดงนะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นที่หนึ่งของหลวงตาเมืองครับนี่ต้นที่สองครับ ออกสไตล์หวานๆหน่อยนะอันนี้นะครับแต่เดี๋ยวเลี้ยงไปก็จะเข้มขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหวานๆเลยครับ ผมจัดใหม่กลัวใบเสียนะครับ <laughs> มามาอีกต้นหนึ่งครับนี่ครับหวานหวานนะครับหวาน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 ชมพูหวานหวานเข้มๆเลยครับนี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ อ่ะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ ชื่นชอบต้นไหนนะครับก็สามารถที่จะทักทายมาได้แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าท่านจะได้เห็น ได้เห็นได้เร็วหรือไม่นะครับถ้าถ้าเห็นที่หลังหรือว่าเห็นช้าเนี่ยก็ลองทักทายมาดูครับว่าต้นยังเหลืออยู่ไหมนะครับถ้ายังเหลืออยู่ก็ผมก็จะแบ่งปันให้แต่ถ้าต้นนั้นไปแล้วก็ผมจะคัดต้นใหม่ให้แล้วก็ถ้าเราสามารถเป็นเพื่อนในในอ่าในเฟซหรือว่าในไลน์ได้เนี่ยก็สามารถที่จะ ให้ชมต้นก่อนนะครับให้ชมต้นก่อนตัดสินใจนะครับว่าจะรับไหมนะครับถ้าตัดสินใจรับก็ ส่งกันนะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ย จริงๆแล้วใช้แฟลชนะครับแต่ว่าพระอาทิตย์ได้ อัสดงเขาเรียกอัสดงนะ <laughs> ตอนนี้ก็มืดแล้วครับมืดแล้วผมก็จะนะครับ จะ ลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เสียงจิ้งหรีดเลไลแล้วก็กบเขียดมาแล้วนะครับ ผมกลัวว่าจะมี <laughs> งูมาด้วย <laughs> นะครับวันนี้ก็จะขออนุญาตลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าท่านไหนที่ชื่นชอบสนใจบอนสีนะครับอยากจะมีบอนสีเอาไปเลี้ยงไว้เพื่อที่จะดูเล่นนะครับเพื่อที่จะ หรือจะเป็นเรื่องของการค้าก็ได้นะบอนสีนะครับซื้อไปเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้นละร้อยกว่าบาทนะครับไปเลี้ยงสักหนึ่งปีผ่าออกมาได้ สามสิบต้นนะครับไปขายต้นละสิบบาทยังได้สามร้อยเลยนะครับกำไรไปอีกนะครับแต่ถ้าไปขายต้นละหนึ่งร้อยเนี่ยโอ้โหหลายนะครับหลายบาทเลยนะครับ บอนสีไม่มีขาดทุนนะครับเท่าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยไม่มีขาดทุนนะนะครับ อย่างหลวงตาเมืองเนี่ยผมซื้อแม่เขามานะครับต้นละ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ทุกวันนี้ผมถ้าผมขายปุ๊บผมก็จะมีกำไรแล้วครับเพราะว่าผมขายได้เกิน สองหมื่นแปดพัน ไปแล้วนะครับ <laughs> ต้อง เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับส่วนวันนี้ผมขอปิดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนอกจากมืดแล้วนะครับตอนนี้ฝนมาแล้วครับ <laughs> นอกจากมืดไม่พอนะฝนยังไล่ผมอีกนะครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ